ใหม่แกะกล่อง เปิดให้จองบ้านเดี่ยวสร้างใหม่ชั้นเดียว หลังมุมนอกโครงการทำเลดี Ready for sale Newly built single-storey detached house in Chonburi พิกัดตำบลนาป่า อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ตรงข้ามค่ายทหารปพัน21 รอ อยู่ด้านหลังอาคารพาณิชย์ เดินทางเข้าออกสะดวกถึงเฉลิมไทยถนนสุขุมวิท 2 กิโลเมตร และถนนบายพาสเพียง 600 เมตรเท่านั้น เนื้อที่ 41 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ห้องรับแขก ห้องครัว บริเวณซักล้างหลังบ้าน จอดรถในบ้าน 2 คัน พื้นที่ปลูกต้นไม้ และสนามหญ้าหน้าบ้าน เสนอขายในราคา 3 ล้านต้นๆเท่านั้น จองวันนี้รับโปรโมชั่นส่วนลดเงินสดและของแถมฟรีอีกหลายรายการ อาทิเช่น ฟรีค่าโอน เดินเรื่องยื่นกู้ มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ปั๊มน้ำอัตโนมัติ ถังสำรองน้ำ ระบบท่อกำจัดปลวก เคาน์เตอร์ครัว built-in ซิงค์ล้างจาน ประตูรั้วรีโมทคอนโทรลใช้แอปได้ หลังคาโรงจอดรถ ปูกระเบื้องโรงจอดรถ ต้นกันเกลาไม้มงคล สนามหญ้าหน้าบ้าน กล่องรับจดหมาย ไฟโซลาร์เซลล์หัวเสา และไฟโซลาร์เซลล์บริเวณสนามหญ้า เช็คเครดิตให้ก่อนฟรี ดูแลจนโอนแล้วเสร็จ ที่สำคัญไม่มีค่าส่วนกลาง เดินสายไฟใต้ดินไม่มีสายไฟเกะกะในบริเวณบ้าน บ้านใช้อิฐแดงพันปีและวัสดุอย่างดีทั้งหลัง บรรยากาศบ้านเดี่ยวเป็นส่วนตัว ในส่วนของหลังคาใช้กระเบื้องแผ่นเรียบคุณภาพดี ทันสมัยไม่ตกยุค ลงตัวทุกพื้นที่ใช้สอยทั้งกลางวันและกลางคืน บ้านสวยตรงปกเห็นแล้วต้องชอบแน่ๆ รีบมาเป็นเจ้าของด่วน มีแค่หลังเดียวเท่านั้น จองก่อนอยู่ก่อนเลย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 0802854565 หรือ LINE 08265601 191 For more information, please call 080 285 4565 or line 082 656 0191.